หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งชมรมคนรักวรรณคดี หลังจากที่ซาลี่และผมแกละได้พบกันทางคอมพิวเตอร์ในโลกวรรณคดี ดอท คอม ต้องจากกันอยู่ระยะหนึ่ง ชาลีก็พยายามที่จะพบกับผมแกละทางคอมพิวเตอร์ แต่ผมแกละไม่ยอมออกมาพบชาลีคิดถึงผมแกละมาก เขาจึงเขียนจดหมายถึงผมแกละโดยใช้ข้อความว่าวันนี้ฉันคิดถึงเธอมากที่สุด ชาลีบอกว่าเขายังจดจำทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมแกละเคยพูดให้ข้อคิดแก่เขาได้เสมอ รวมทั้งเล่าความเป็นไปของเขาให้ผมแกละฟังด้วยว่า ปีนี้เขาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกแล้วเล่นเกมคอมพิวเตอร์น้อยลง พอมีเวลาว่างก็ไปอ่านหนังสือวรรณคดีในห้องสมุดทำให้มีความรู้เกี่ยวกับวรรณคดีไทยมากขึ้น และอยากบอกให้ผมแกละรับรู้ว่าเขาได้ประโยชน์จากวรรณคดีมากมาย ทั้งยังอยากให้ทุกๆคนหันมาสนใจอ่านวรรณคดีกันมากๆด้วย ชาลีเล่าต่อไปอีกว่าวันหนึ่ง เขาไปเยี่ยมมะปรางที่บ้าน มะปรางกำลังให้อาหารปลาในสระซึ่งมีปลาอยู่สองชนิดคือ ปลานิลกับปลาตะเพียน ชาลีก็นึกไปถึงบทชมปลาในวรรณคดีบางเรื่อง แล้วเขาก็ชักชวนมะปรางรวมไปถึงเพื่อนๆร่วมกัน ก่อตั้งชมรมขึ้นมาชมรมหนึ่ง เป็นชมรมของคนที่รักการอ่านวรรณคดี มารวมตัวกันไปอ่านวรรณคดีกันคนละเรื่องสองเรื่อง แล้วก็นำมาแลกเปลี่ยนเล่าสู่กันฟัง แต่ชาลียังนึกชื่อของชมรมไม่ออก มะปรางจึงตั้งชื่อให้ว่าชมรมคนรักวรรณคดี แล้วชาลีกับมะปรางก็ช่วยกันคิดหาวิธีการระดมสมาชิกให้เข้ามาร่วมในชมรมด้วยการทำประกาศไปติดไว้ที่โรงเรียน ในวันจันทร์ทั้งนักเรียนและคุณครูสอนภาษาไทยก็ให้ความสนใจ ในวันแรกก็มีสมาชิกมาสมัครถึง เก้า คน ได้แก่ส้มโอพานุ สาหร่าย เมฆ มิ่งขวัญ ธำรงยอด และเกรียงไกรทั้งหมดล้วนเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก แล้วทุกคนก็พากันไปหาคุณครูจันฉาย เพื่อเชิญให้มาเป็นที่ปรึกษาของชมรม ซึ่งคุณครูจันฉายก็สนับสนุนเต็มที่ แล้วยังสอบถามถึงกิจกรรมของสมาชิกในชมรมว่าต้องทำอย่างไรกันบ้าง ชาลีจึงอธิบายให้คุณครูทราบว่าสมาชิกทุกคนต้องไปอ่านวรรณคดีที่ตนชอบมาคนละหนึ่งเรื่อง แล้วนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกิจกรรมนี้มีชื่อว่าช่วยกันอ่านวานมาฟัง คุณครูจันฉายให้การสนับสนุนและให้กำลังใจเต็มที่ทำให้ชาลีและมะปรางดีใจมาก เพราะนึกไม่ถึงว่าสิ่งที่พวกเขาช่วยกันคิดจะดำเนินไปด้วยดี เช่นนี้ ชาลีอยากให้ผมแกละร่วมยินดีกับความสำเร็จเบื้องต้นของพวกเขาด้วย แล้วชาลีก็จบจดหมายที่เขียนถึงผมแกละ เพราะได้เวลาที่เขาจะต้องไปร่วมประชุมเตรียมจัดกิจกรรม ช่วยกันอ่านวานมาฟัง ครั้งแรกของชมรมคนรักวรรณคดีแล้วตอนท้ายชาลียังบอกกับผมแกละอีกว่า เขาได้รับเลือกให้เป็นประธานชมรม และมะปรางก็ได้รับเลือกให้เป็นเลขานุการด้วย